ตอนนี้ที่อเมริกามีสารเสพติดชนิดใหม่ที่ฝรั่งติดกันงอมแงมมาก นำเข้าจากประเทศไทยด้วยเป็นคนไทยเป็นคนคิดค้น มันคืออะไรลองไปดูครับ
Shit. Oh shit, he did it.
He did it. Oh my god. He did it. Oh my god. Hey, so I keep the 20 for real though, right?
Yeah, you keep the 20, man.
What?
How many?
$20 for this shit.
Four.
God damn, for my nose. God damn.
โหไอสัตว์ พริกป่นนะมึง ไอ้เหี้ยมึงไม่โอ้โหมึงนี่แม่งโง่ยิ่งกว่าโง่อีกเอา แลกกับ20เหรียญ ยังไม่จบแค่นั้นไปดูต่อ
Ready? Yes, go.
Oh. It's Graham.
Oh, fuck.
Graham.
Oh, Jesus Christ.
เอาที่มึงสบายใจ